สังเกตดู พวกเราที่ อยู่ในวัดเนี่ยนะ บางคนก็ มาช่วยงานจิตอาสา ก็เหมือนกับโยมที่ตักบาตรทำบุญทั่วไป ไม่สนใจเรื่องการภาวนา บางคนก็ สนใจเรื่องการภาวนา แต่ทำแบบพอให้แล้วๆนะ ไม่ว่าพระว่าโยมนะคล้ายๆกัน คนที่ สนใจการภาวนา แล้วก็ได้รับผลของการภาวนา ตามสมควรแก่ความภาคเพียรของตนเอง โดยเฉพาะ คนที่มีความรู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีสมาธิอะไรก็เลยไม่มีกำลังใจที่จะภาวนาต่อ นะเลยกลายเป็นว่าเราเสียประโยชน์ นะ ต่อให้มีความรู้สึกว่าเราเสียสละขนาดไหน นะสิ่งที่ทุกคนหวังก็แน่นอนว่า นะประโยชน์ตนส่วนหนึ่งละต้องได้ ประโยชน์ส่วนรวมต้องได้ ในประโยชน์ตนในในระดับไหน นะคนทั่วๆไปก็ระดับพื้นๆนะนะอย่างเช่น นะ อย่างน้อยก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมากขึ้นนะ ได้ช่วยงาน ส่วนรวมมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นมากขึ้น อันนี้พื้นๆไม่ต้องพูดถึงว่า นะ ได้ประโยชน์ ด้วยทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะ นะไอ้นั้นถือว่าเกรดต่ำสุดแล้วนะ ทีนี้ประโยชน์ที่มากกว่านั้นนะที่มันจะเป็นประโยชน์ตนก็คือการเรื่องเรื่องของการ ที่มีสติสัมปชัญญะมากกว่าเดิม นะ มันจึงอยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเรา นะ ได้ประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหน นะส่วนประโยชน์ส่วนรวมก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะ ซึ่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะพูดถึงนะ นะทีนี้ประโยชน์ตนเนี่ยเราจะระดับไหนอ่ะ นะที่จริงแล้วการมาช่วยงานส่วนรวมนี่ถ้าวางใจถูกมันก็ นะอย่างน้อยก็เป็นบุญ เป็นบารมีของตัวเราเองละนะ แม้จะได้ประโยชน์จากส่วนอื่นด้วยนะ นะไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงการยอมรับของคนอื่น ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่ นะ ประโยชน์ตนส่วนนั้น นะถ้าเราวางใจถูกก็ นะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ของเรา นะ ประโยชน์ที่ยิ่งกว่านั้นแหละความสุขในปัจจุบันอย่างนี้นะ อันเกิดจากการที่มีสติสัมปชัญญะ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ว่าเราก็ทำได้อย่างนี้นะ นะอันนั้นส่วนหนึ่ง นะแต่ส่วนยิ่งที่ยิ่งไปกว่านั้นคือความเป็นอิสรภาพภายใน นะอันนี้ต้องหาให้เจอ นะ นี่หลายคนไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ นะ นั่งสมาธิเดินจงกรมหรือมาฝึกเจริญสติก็ทำแบบ พอให้แล้วแล้วไปนะ ไม่ได้ทุ่มเท มีความภาคเพียรอย่างเต็มที่ นะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประโยชน์ สูงสุดที่ควรจะได้รับก็เลยไม่ได้ นะทีนี้ถ้าเราเอาแค่ ประโยชน์ด้านอื่นเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างนั้นได้ นะอย่างที่คนทั่วไปเขา แสวงหากันทั้งโลกอยู่ตอนนี้นะ ก็ได้แค่นั้น นะ นี่พอมันได้แค่นั้น นะพอมีปัญหาอะไรกระทบขึ้นมานะ ก็ก่อให้เกิดความทุกข์ตามมานะ ได้กลายเป็นว่านะจะทำงานอยู่ในวัดนะจะมาช่วยงานวัดมาเป็นจิตอาสาในวัดอะไรก็แล้วแต่หรืออยู่ข้างนอกก็มีความทุกข์พอๆกันนะ นะเพราะว่า มันเกิดจากความคาดหวัง จากผู้อื่น คาดหวังว่าจะมีคนชื่นชมสรรเสริญอะไรก็แล้วแต่ นะคาดหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่นหรือแม้กระทั่งความภาคภูมิใจในตัวเอง นะ ทีนี้พอ มีอะไรกระทบเข้ามาก็วางใจไม่ถูก นะพอวางใจไม่ถูกก็ อยู่ด้วยความทุกข์ นะ อยู่ก็อยู่ด้วยความทุกข์จากไปก็จากไปด้วยความขุ่นข้องหมองใจก็จะกลายเป็นอย่างนั้น นะ ถ้าเราฝึกจิตตัวเอง ยอมเรียนรู้จากความทุกข์ที่มันกำลังเกิดขึ้น นะมันจะทำให้ เราพบกับ ความเป็นอิสระภายในเนี่ย นะลองนั่งดูพวกเราเองเนี่ยบางที นะบางรูป บางองค์เนี่ยเก่ง นะ แต่เก่งแล้วมันมีทิฏฐิมานะขึ้นมาครอบงำใจโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว แล้วก็แสดงออกมาอย่างไม่รู้ตัวนั่นแหละ นะ บางองค์ก็อยู่แบบพอให้แล้วไปวันวันหนึ่ง นะใครให้ทำอะไรก็ทำไม่ให้ทำก็เฉยๆอย่างเงี้ยนะ นะ ประโยชน์ตนได้อยู่แต่ว่าประโยชน์สูงสุดนะ ไม่ได้นะประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะ นะประโยชน์สูงสุดไม่ได้ ทอไม่ได้ก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่แตกต่างจากที่ทำเราทำมาหากินอยู่ข้างนอกนั่นแหละ ทำแล้วก็ได้ทรัพย์สินเงินทองมา แต่ว่าความสุขจริงนะมันไม่ค่อยได้ มันได้ความสะดวกสบายอยากกินอะไรก็กินอยากซื้ออะไรก็ซื้อก็ได้แค่นั้น นะ วันนี้ ในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยพระเจ้าสอนให้เรา นะแสวงหาประโยชน์ทั้งสามด้านนะ ประโยชน์ตนให้ได้ นะประโยชน์ปัจจุบันเนี่ยนะ มีกินมีใช้ พอสมควรแก่อัตภาพ นะไม่เป็นภาระของคนอื่น ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างนี้นะ นะ ประโยชน์ท่าน หรือประโยชน์แก่สังคมเนี่ยก็ได้ด้วย นะทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองได้บุญ นะได้ความภาคภูมิใจอะไรเงี้ย นะได้สั่งสมบารมีของตนเอง นะจริงๆแล้วพอทำอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ท่านก็แปลว่า ประโยชน์ตนเองมันก็ได้ไปด้วยกันนั่นแหละนะ นะแต่ว่าประโยชน์สูงสุดนี่จำเป็นจะต้อง นะฝึกให้ได้นะก็คือ นะอย่างเช่นการมีสติสัมปชัญญะมากกว่าเดิมจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิมากกว่าเดิม นะมีความภาคเพียรมากกว่าเดิม นะ มันหลายคนนี่ไม่ได้อะไรเลยนะประโยชน์ตนก็ไม่ได้ ประโยชน์ท่านก็ไม่ค่อยจะได้อย่างนี้นะ นะอยู่ไปสังกตายไปวันหนึ่งหรืออยู่พอหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงไปวันหนึ่งพอให้รอดตัว ไม่ต้องพูดถึงประโยชน์สูงสุดนะ ไม่มีทางที่จะเข้าถึงได้เลย นะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นการเรียนรู้จากภายในของตนเองทั้งนั้น นะ นั่งดูโยมนั่งดูพระมาหลายรุ่นเนี่ยนะเห็นอย่างนั้น นะ ฉะนั้นใครที่ใส่ใจเรียนรู้ก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ นะถ้าอยู่ในวัดแล้วพัฒนาตัวเองได้นะไปอยู่ภายนอกมันจะยิ่งพัฒนาตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ดี แต่ถ้าอยู่ในวัดแล้วก็ยังพัฒนาตัวเองไม่ได้นะเรามีเวลาที่จะพิจารณาตัวเองมาก นะมีเวลาที่จะฝึกฝนตนเองด้วยการ ลงมือทำนะไม่ใช่ทำเพราะว่ามีกฎระเบียบอยู่แต่ว่าทำด้วยความเต็มอกเต็มใจนะ นะทำแล้วก็เรียนรู้ ที่จริงมันก่อให้เกิดการเรียนรู้ได้ทุกมิตินั่นแหละอย่างเช่นแม้กระทั่งกวาดวัด นะ บางคนในกวาดวัดยังไม่เอี่ยมเลย ยืนดูว่าเอ๊ะทำไมกวาดแค่นี้ก็ยังกวาดไม่เอี่ยม นะถ้ามันกวาดเอี่ยมขึ้นมามากกว่าเดิมก็แปลว่ามันเกิดการเรียนรู้แล้ว นะ ให้ไปล้างห้องน้ำเอ๊ะทำไม ล้างยังไงก็ไม่เอี่ยมหรือพอบอกล้างห้องน้ำก็ล้างแต่พื้นนะ ไม่แหงนหน้ามองดูฝ้ามันว่ามันมีใยแมงมุมมีอะไร สกปรกเลอะเทอะอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย นะถ้าไม่ชี้บอกก็ไม่ทำประเภทอย่างเงี้ย นะแปลว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดการเรียนรู้อะไรขึ้นมานะไม่สังเกตรอบด้าน นะ นะพอบอกให้เก็บอ้าวช่วยเก็บตรงนี้หน่อยก็เก็บเฉพาะจุดที่บอกไอ้ที่อยู่รอบๆตรงนั้นที่ควรจะเก็บด้วยก็ไม่เก็บ เนี่ย อันนี้มันทำให้เห็นว่าอ๋อบางคนได้แค่นี้มีอุปนิสัยแค่นี้ ทีนี้พอไป ทำงานอย่างอื่นไปเจอชีวิตจริงๆเข้าก็จะได้แค่นั้นแหละ นะมันไม่มีการพัฒนา นะแล้วยิ่งตอนนี้นะสังคมมันเปลี่ยนไปมาก นะถ้าเราไปถามเด็กยุคใหม่ว่าอยากเป็นอะไร อยากเป็นหมออยากเป็นวิศวะอยากเป็นตำรวจทหาร ชักจะไม่มีใครตอบแล้วตอนนี้ นะอยากเป็นเกมเมอร์อยากเป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ไม่ได้ไม่ได้อยากเรียนมหาลัย พอเป็นเกมเมอร์เป็นยูทูบเบอร์นี่เป็นเมื่อไหร่ก็ได้ นะ มีหลายคนตั้งแต่เด็กๆแล้วมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็โด่งดังขึ้นมามีโฆษณา มีงาน นะ สร้างฐานะตั้งแต่เด็กๆอายุยังไม่ถึงยี่สิบปี นี่เป็นต้นมีนักร้องดังๆที่ปล่อยเพลงออกมาแค่เพลงสองเพลงก็มีคนตามเป็นล้านๆวิวอย่างเงี้ย นะ มันมีอย่างนี้แล้ว แต่นี้พอมันมีอย่างเงี้ยความคิดมันเปลี่ยนแล้ว นะแต่นี้คนในวัยที่มากกว่านั้น สามสิบสี่สิบขึ้นไปบางทีมองด้วยความไม่เข้าใจ หรือเวลาเด็กเล็กๆเด็กวัยรุ่นหลายเขาคุยกัน เราฟังเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาคุยกันเหมือนอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งแล้ว นะของเราเนี่ยอยู่อีกโลกหนึ่ง นะเรายังมองโลกแบบเดิมๆที่เราคุ้นชินมาอยู่เนี่ย นะทีนี้ถ้าเราไม่มีการเรียนรู้รอบด้านนะไม่มีการพัฒนาตัวเองนะอย่าง มันก็กลายเป็นว่าเรารู้ไม่ทันโลก ทีนี้ภายในยิ่งหนักไปกว่านั้น นะถ้าเราไม่เข้าใจจิตใจตัวเอง นะมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ทีนี้ นะ ที่คิดว่าไอ้ใจนี่เป็นของเราเนี่ยนะแต่เราไม่เคยเข้าใจมันเลยนะ นะ มันไอ้โรคทางจิตวิญญาณที่มันเบียดเบียนบีบคั้นอยู่เราก็ไม่เห็นมัน เคยขี้เกียจยังไงก็ขี้เกียจอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะ นะเคยมีนิสัยมักง่ายยังไงก็มักง่ายอยู่อย่างนั้นนะอันนี้ไปไม่รอด นะเพราะฉะนั้นต้องฝึกตัวเอง นะให้ได้ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แล้วประโยชน์สูงสุดก็ต้องได้ด้วย นะมันเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่อง เรียบเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่เอาเข้าจริงแล้ว มันมันอยู่กับชีวิตเราทั้งชีวิต แล้วก็จะอยู่อีกหลายชีวิตด้วยนะ หมายถึงว่าจะอยู่อีกหลายภพหลายชาตินะที่เราจะต้องเกิดต้องตายอยู่อย่างเงี้ย นะ เพราะถ้ามีนิสัยใฝ่เรียนรู้นะอย่างฝรั่งนี่ก็มีนิสัยใฝ่รู้เพราะสังคมสอนเขาอย่างนั้น ของไทยนี่รักสบายใช่ไหม อยู่ไงก็ได้เพราะมีพ่อแม่คอย support อยู่ตลอดเวลา นะสังคมคอยโอบอุ้มอยู่ นะเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ต้องดิ้นรนที่จะไปแสวงหาอะไรมากมายนักเราก็อยู่ได้ นะ มันก็กลายเป็นเสีย เสียมากกว่าดีนะ มันสิ่งที่ควรจะต้องมีคือมีความอ่อนน้อม แบบคนไทยนะ มีจิตใจใฝ่เรียนรู้แบบฝรั่งเงี้ยนะ นะ ถ้าเรามีอย่างนี้ได้มันถึงจะอยู่รอดในสังคมเนี่ยนะโลกไม่ใช่มีเฉพาะเมืองไทยแล้วต่อไปนี้ นะไม่ใช่มีเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งละมันเชื่อมโยงกันไปหมดทั้งโลกแล้วตอนนี้ นะไม่ต้องอะไรมาก เอาแค่ว่า ตอนนี้เราจะทำ ธุรกรรมอะไรทำกิจกรรมอะไรบางทีแค่ เอานิ้วเขี่ยหน้าจอโทรศัพท์มันก็ทำได้แล้วนะโลกมันเปลี่ยนอย่างนี้แล้ว นะมันไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนอะไรเงี้ยมันก็กลายว่าเราจะโดดเดี่ยวตัวเองมากยิ่งขึ้น นะ ทั้งๆที่เชื่อมโยงอยู่กับโลกนั่นแหละนะแต่มันโดดเดี่ยวตัวเองมากยิ่งขึ้น นะ อันนี้การมาอยู่วัดเนี่ยมันเหมือนมาอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั่นแหละ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับ ภายในของตัวเองได้นะรู้ไม่เท่าทันตัวเองเนี่ยมันจะยิ่งโดดเดี่ยวอ้างว้างหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกต่อไปดี นะเป็นอย่างนั้น